สวัสดีค่ะ มาอยู่กับฉันในเกม Line Play นะคะ ก็สำหรับวันนี้มีอีเวนต์ของ Rilakkuma Collection มาใหม่ด้วยนะคะ นี่นะก็จะเป็น Rilakkuma Collection ท้าชิง mission นะได้รับของรางวัลพิเศษนะคะ ก็คืออีเวนต์เนี้ยมันจะแบ่ง mission ออกเป็น สาม ภารกิจนะ ซึ่งภารกิจแรกเนี่ย มันเริ่มไปแล้วนะคะ ก็เป็นการใส่แฮชแท็กอัปโหลดในไดอารี่แล้วก็สวมชุดเดรสที่มาจากกาชาปอง Rilakkuma นะคะ ถ้าใส่ไปตามเงื่อนไขไปเยี่ยมชม Official เนี่ย มันก็จะได้เป็น น่าจะเป็นของตกแต่งนะ อันเนี้ยเป็น เอส อาร์ นะคะ เป็นหน้าต่างของ Rilakkuma นะ ซึ่ง mission เนี้ยฉันไม่ได้ทำนะคะ แต่ว่าวันนี้มี mission มาใหม่เป็น mission ที่สองนะ ซึ่ง mission ที่สองเนี่ย มันมี สองภารกิจย่อยนะคะ อันแรกเนี่ยเขาเขียนไว้ว่า ออเดอร์หนึ่งเนี่ยจะถูกเคลียร์เมื่อเยี่ยมชม Official Room หากเยี่ยมชมส่วนของ Official อาจจะไม่ถูกเคลียร์ ก็คืออันเนี้ยฉันเข้าใจว่าเราอ่ะต้องไปห้อง Official ของ Rilakkuma นะคะ ส่วนภารกิจที่สองเนี่ยก็คือถูกอะไรเนี่ย ออเดอร์สองจะถูกเคลียร์เมื่อเยี่ยมชมสวนของ Official ด้วยการสวมใส่ไอเทมเงื่อนไขที่ถูกขายอยู่ในร้าน gift shop นะคะ หากคุณไม่สวมใส่ไอเทมเงื่อนไข หรือเยี่ยมชม Official Room อาจจะไม่ถูกเคลียร์ ก็คือมันจะมีของขวัญ เป็น gift cash นะคะ อันนี้ราคาอยู่ที่ สี่สิบ cash วางขายอยู่ในร้าน gift shop นะคะ ฉันเข้าใจว่าถ้าเราใส่ออร่าอันเนี้ยไปเยี่ยมสวนเราก็จะได้เป็น เราก็จะเคลียร์ภารกิจค่ะ แล้วถ้าเราเคลียร์ภารกิจครบเนี่ย มันก็จะเป็น Mission Reward เป็น Make Up นะ เป็น Make Up Ultra Rare สี่ดาวนะคะ ก็เดี๋ยวชานจะมาทำภารกิจนี้นะคะ โอเค เราไปกดรับของขวัญเลยนะคะ อ่า แล้วก็สวมเข้าไปเลยค่ะ ไปสวมก่อนนะ มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ออร่า เป็น เป็นออร่าแบบว่าธรรมดาธรรมดาเลยนะ ก็มันจะเป็นข้างหลังเนี่ยมันจะเป็นลายของหมีคูมานะคะ แล้วก็จะเป็นดาวรอบๆนะ ก็กดบันทึกเลย โอเค พอสวมใส่ออร่าเสร็จนะคะ เดี๋ยวเราจะไปที่ Official แล้วก็ไปที่สวนนะ นี่ไปสวนของ Rilakkuma ทิ้งรอยเท้านะคะ ทำไมมันไม่ขึ้นอะไรเลยอ่ะ อ๋อ อันนี้มันจะเป็นหน้าต่างประมาณนี้ของ mission แรกนะ ปกติถ้ามันได้พวก item มันน่าจะขึ้นอะไรหรือเปล่า รู้สึกแปลกๆที่ว่ามันไม่ ไม่มีอะไรขึ้นมาเลยนะ กลับไปที่ส่วนตัวเองก่อน เข้าไปดูที่หน้าภารกิจนะคะว่าสำเร็จหรือเปล่า โอ้ยขึ้นว่าเคลียร์ทั้งคู่นะคะ อ๋อ ที่มันไม่มีอะไรขึ้นเพราะว่าเราต้องเข้ามาที่หน้าภารกิจก่อนนะคะ มันจะขึ้นเป็น ออเดอร์หนึ่งเคลียร์ ออเดอร์สองเคลียร์นะคะ แล้วก็ Mission Reward ก็คือเคลียร์แล้วเราสามารถกดรับรางวัลได้เลยนะ นี่ มันจะขึ้นว่าเคลียร์ Mission สองแล้วนะคะ กรุณาตรวจสอบ Item Reward ได้ทางกล่องข้อความ โอเค อ่ะ มาแล้ว นี่เมคอัพของเรามาแล้วนะคะ เดี๋ยวไปลองสวมดูนะ โอ้ ก็เป็นเมคอัพสีม่วงนะคะ ข้างในมันจะเป็นแววตาแบบเป็นหมีนิดนึง แล้วก็ด้วยความที่กระชับปองเนี่ยมันออกมาแบบเป็นรัศมีเป็นดาวนะคะ มันก็จะเป็นสะเก็ดดวงดาวเล็กๆอยู่ในในตานะคะ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะ ถ้าแต่งตัวให้เข้ากันกับกระชับปองของคูมะด้วยนี่มันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวชาลองแต่งให้ดู อันนี้เป็นวิกของกระชับปอง Rilakkuma นะคะ ที่ชาหมุนมาได้นะ นอกจากวิกเราก็มีชุดด้วยนะ ก็จะเป็นหนี่ชุดนี้ ส่วนรองเท้าเนี่ยเหมือนจะเป็นคู่สีขาวนะ เดี๋ยวขอดูแป๊บหนึ่งนะ เหมือนจะหมุนได้รองเท้ามาด้วยคู่หนึ่ง อ๋อ นี่นี่ อ๋อไม่ใช่ แต่จำได้ว่ามัน มัน มันจะเป็นสีขาวนี่ อันนี้นะคะ เป็นอันนี้นะคะ Rilakkuma Star Night Star Star Shoes นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะ ประมาณนี้ ถ้าแต่งแบบเต็มยศก็จะได้ประมาณนี้นะคะ นี่เลยชุดของกระชับปองนั้นนะคะ ก็ประมาณนี้สำหรับใครที่ชอบเมคอัพสีทรงแบบนี้นะคะ ก็สามารถไปทำ mission กันได้นะคะ ก็สำหรับวันนี้ชานก็จะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าครั้งหน้ามีอีเวนต์ดีๆอะไรมาอีกก็จะมาทำให้ดูนะคะ วันนี้ขอตัวก่อนค่ะ บ๊ายบายครับ